ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมช่องสหายไซคิว Channel ก็วันนี้มาออกตกปลาอีกเช่นเคย <laughs> ตกปลาครับไม้แม่น้ำแม่กลอง นี่เราก็มากัน3คนครับมากับแห้งกระติกครับ นี่ก็มาถึงก็ลงเบ็ดกันไปแล้ว เดี๋ยวเรา มารอลุ้นกันสิว่าเราจะได้ปลากันหรือเปล่า ไปชมกันเลยดีกว่า
ตอนนี้ทำอะไรครับ
นี่เอาปลากระดี้มาตกอันนี้ปลากาย เห็นปลากายขึ้น
อืม
นี่ปลากระดี้ เดี๋ยวจะลอง ดู <laughs> ซ้อมมาเมื่อเช้านี่ เห็นปลากายมันขึ้นเดี๋ยวเราลองดู เฮ้ยปลากระดี
อืม โอเคครับ ตกปลากาย
เดี๋ยวมารอลุ้นกัน
มาลุ้นกันเรามาคอยดูครับว่า ปลาจะกินหรือเปล่า
เนี่ยโดนแล้วครับ อันนี้เพิ่งจะลงไหมอะ
เก็บเบ็ด
ฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึง เกี่ยวกัน
บ้าเลย
ประมาณ สภาพเนี่ย
น่าจะเป็นกำบังนะ มาแล้วมาแล้ว อุ้ย นี่
ตะเพียน
เฮ้ยตะเพียนเว้ย นี่มาครับหนึ่งแต้มเป็นแต้มเป็นแต้มนี้ เพิ่งจะลงไป
สวยครับ
ใส่สวยเพิ่งจะลงไปแมปกินแล้วไปอย่าเรา รอลุ้นตัวต่อไปกัน เฮ้ยติ๊ก หลุดหลุดหลุดโอ้โห เกือบเกือบเกือบ เกือบอด
เอาไอ้ห้าอีกแล้วนะ
เกือบ
จะตายก็ไม่บอก
ไป
ปล่อยไปเลย โอ้โห หลุดมือ
มาจบเลย อะไร ตอนนี้ก็ฟังเพลงไปก่อน
มากที่สุด มันเลยต้องยอมเก็บเธอไว้ในใจ ยิ่งยื้อเอาไว้ยิ่งทำให้ลำบากใจ
สบายสบายวันนี้
ถ้าเธอต้องเสียใจ เราไม่ต้องรักกันดีกว่า คงดีจะใช้เพียงคำลาให้เธอเลือกทางเดินไป
บรรยากาศดีนะ
บรรยากาศดีชิวๆเลย
หัวใจมีไว้ให้รัก
สบายๆมาลุ้นกันครับว่าปลาใหญ่จะเข้าหรือเปล่าวันนี้
ฉันเลยยังรักเธอมากที่สุด
วันนี้ก็ได้ปลาเล็กอยู่
แม้ในวันนี้
3-4 ตัวแล้วครับ
จะไม่มีเธอให้สบ
เรื่องที่ตกได้ด้วย
อ๋อ
ตา
<laughs> ลองตะกับตัวตั้งเดียวด้วย
เขาว่ากันว่าความรัก
รอแต่กลับอีกสองตัว
มักทำให้ใครต้องมีน้ำตา ถ้าเป็นอย่างนั้นสิ่งที่ดีนั้นคงเป็น
ตกปลาก็มีกินมั้งไม่กินมั้ง ธรรมดาครับ
คำร่ำลา
บางวันก็เข้าบางวันก็ไม่เข้า
ใช่มันเป็นไม้ธรรมชาติไงบางวันเข้าบางวันไม่เข้า
คำว่ารักต้องใช้เวลา และคำว่าลาพูดมาก็เข้า
อ๋ออยู่ป่ะอยู่ เอาแล้วครับมาแล้ว หลังที่รอคอยมานาน <laughs> มาแล้ว
ไม่หนักเท่าไหร่
หนักไหม
ไม่หนัก
ตัวดีตัวดี <laughs> ใช้ได้ตัวนี้
จนได้
มาไป ฮะอ๋อปลากระแห่ มาแล้วปลากระแห่
กินปลาเล็กครับเพิ่มแคลเซียม
นี่ แต้มอีกแล้ว หลังจากที่คอยมานาน <laughs> อาหารยังไม่หมดเลยเนี่ย
เพิ่งจะตีไป ไอ้ขั้นที่ตีไปก่อนก็ไม่กิน
ไปเดี๋ยวเรา ดูตัวต่อไป กัน นี่โดนอีกแล้ว นี่
จุดแล้ว
มาอีกหนึ่งตัวครับ ส่วน ก่อนกลับ มาอีกหนึ่ง ไอ้น่ามารับแขก ไปไอ้ผม
อยู่ไหนวะ ง่ายแล้ววะ
นี่อยู่นี่
ไอ้นี่มองไม่เห็น
นี่มาแล้ว ฟับเรียบร้อย
มองไม่เห็นกะที่มันบังนะ
ไอ้ผมก่อนกลับ
ครับใส่ช่วยๆครับ
หนึ่งแต้มก่อนกลับ นี่ น่าจะโลกว่าได้ อุ้ยไข่เต็มท้องเลย นี่ครับก่อนกลับ หนึ่งแต้ม
วางปุ๊บมันดิ้นปั๊บ
ก่อนกลับก็ไอ้ผมขึ้นอีกหนึ่ง นี่
โดนแต่ข้ามปีพอ ไม่ออก
กินนี่ อุ้ย
แข้ง
นี่ใส่งามๆก่อนกลับ อุ้ยดีแรงว่ะ
สวย
สวย
โอ้โห สวยๆไป
ไป ครับก็ ตอนนี้ก็ได้เวลา กลับบ้านแล้ว
เวลาฝนมา
ฝนมามืดตึ๊บเลย นี่ครับ มามืดเลย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสหายสายชิวด้วยนะครับ ว่าจะไปทำคลิปอะไรที่ไหน ก็ช่วยเป็นกำลังใจ ให้เราด้วย <laughs> ในการทำคลิปต่อไป ก็วันนี้ก็ขอตัวกลับบ้านก่อน ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ